วันนี้น้องอาทิตย์อะ ท้องแล้วนะฮะนี่น้องอาทิตย์
น่าจะประมาณ3-4ตัวนะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านมาทุกๆคนนะครับวันนี้นะฮะตื่นเต้นมากเลยอะเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะพาน้องอาทิตย์นะครับ ไปหาหมอนะฮะ เพราะว่าวันนี้น้องอาทิตย์อะ ท้องแล้วนะฮะนี่น้องอาทิตย์ พี่วันศุกร์ก็ได้เป็นพ่อคนแล้วนะฮะตอนนี้ ดีใจมากๆ วันนี้เราไม่ได้เอาพี่วันศุกร์ไปนะฮะ ให้พี่วันศุกร์นอนตากแอร์อยู่บ้านนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพาน้องอาทิตย์ไปตัวเดียวเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับหมอไข่ตุ๋นนะครับ โรงพยาบาลสัตว์ pet โฮมนะฮะ ที่พี่วันศุกร์หาประจำนะครับ วันนี้ก็เหมือนเราไปฝากครรภ์เนาะ เอาน้องอาทิตย์ไปฝากครรภ์ก็คือเดี๋ยวไปอัลตราซาวด์นะครับ ดูว่าจะมีลูกทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ค่อนข้างตื่นเต้นมากอ่ะ สรุปเป็นลูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นลูกครับ
โอ้ย สบายใจนะ
อันนี้คือเขาคำนวณมาให้ด้วยว่ามีกำหนดวันคลอดประมาณวันที่7เดือน4อะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมลองเอาไอตัวมิลลิเมตรที่วัดได้ไปเฉลี่ยแล้วก็ไปคำนวณอีกทีว่าประมาณนี้ไหมเนาะแต่คิดว่าน่าจะใกล้เคียง
อ๋อ อันนี้ประมาณกี่ตัวครับหมอ
น่าจะประมาณ3-4ตัวนะแต่ว่าอันเนี้ยหมอไม่ confirm เพราะว่าจริงๆปกติอ่ะจะดูจำนวนตัวที่แม่นยำสุดคือวิธีการเอ็กซเรย์อ่ะเดี๋ยว รอให้อายุครรภ์ถึงเดี๋ยวนัดมาเอ็กซเรย์อีกทีละกันเนาะ
อันนี้อายุครรภ์ประมาณกี่เดือนแล้วครับหมอ
อันนี้ครรภ์ประมาณ30วัน
กี่วันถึงคลอดครับหมอ
ปกติอยู่ที่ประมาณ60-65วันขึ้นอยู่กับ
อ๋อ2 เดือน
นับจากวันไหนว่าวันผสมวันที่ตกไข่หรือว่าแต่ว่าจริงๆเราคำนวณวันคลอดคร่าวๆจากหัวลูกได้ประมาณ4สัปดาห์1วันเนาะอันนี้ประมาณ 3สัปดาห์6วันแต่ก็ต่างกัน2วันอะไรเงี้ย
อันนี้นะ อันนี้เล็กสุด
อันนี้คือตัวเล็กสุดถ้าสมมติลูกจำนวนเยอะตัวลูกก็จะเล็ก
อ๋อ
อ๋อถ้าสมมติลูกจำนวนน้อยลูกมันก็อาจจะมีโอกาส
อ๋อ
แต่เท่าที่ดูอันเนี้ย1ตัวที่วัดเลยนะวัดได้4ตัว มันจะมีถุงเนาะแล้วข้างในก็จะมีตัวอ่อนนะครับ
อืม
ขยับเห็นปะดิ้น
อ๋อ
ตัวอันนี้ตัวออกมาแล้ว
อืม คือทุกตัวก็คือแข็งแรงใช่ไหมครับ
แข็งแรงดีใช่
เย่
ทีนี้ก็เดี๋ยว
อ๋อ
นัดอีกสัก2สัปดาห์ก็ได้ครับมาเอ็กซเรย์ดูจำนวนตัวลูกกันโอเคแล้วก็ได้ดูขนาดเชิงกรานอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ
ครับ ได้ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงต่อให้เอ็กซเรย์แล้วขนาดเชิงกรานสามารถคลอดได้บางทีมันก็ยังมีอุบัติเหตุเนาะอย่างเช่นลูกออกมาผิดท่าหรือแม่เป็นแม่ใหม่แม่สาวอะไรเงี้ยหรือจำนวนตัวลูกน้อยเกินไปอย่างเช่นมีลูกหนึ่งตัวอย่างเงี้ยก็อาจจะคลอดยากได้เหมือนกันเพราะลูกมันตัวใหญ่
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าลูกตัวใหญ่มากไม่สามารถคลอดเองได้ก็จะต้องผ่า
ก็ แล้วแต่วิธีการผ่าคลอดมี2วิธีก็คือเราจะวางแผนการผ่าคลอดก็ได้ก็คือเราจะนัดมาอัลตราซาวด์กันเรื่อยๆเพื่อดูวันที่มันใกล้เคียงจะเป็นวันคลอดจริงที่สุดแล้วก็จะผ่าตัดเข้าไปก่อนที่เขาจะคลอดเองออกมา กับ2 ก็คือถ้าเจ้าของอยากรอคลอดเองอะไรเงี้ยครับรอจนเขาแสดงอาการคลอดก็ได้แล้วก็มาผ่าหรือว่ารอเขามีปัญหาเรื่องคลอดไม่ออกอย่างเช่นสมมติว่า
อ๋อ
มีอาการคลอดมีน้ำคร่ำหรือว่าน้ำจากตัวลูกออกมาแล้วภายใน30นาทีถึง1ชั่วโมงเราไม่มีลูกออกมาอะไรเงี้ยครับหรือแม่ไม่เบ่งอะไรเงี้ยครับก็อาจจะรีบพามาก่อนดูว่าลูกตัวที่
อืม
ถุงน้ำมันแตกไปแล้วเนี่ยยังมีชีวิตดีอยู่ไหมหรือว่ามีสามารถรอได้ไหมถ้ารอไม่ได้ก็อาจจะต้องผ่าช่วยน้องออกมา
อืมครับ
เพราะไม่งั้นลูกตัวที่คามันจะตาย
แล้วเราช่วยคลอดได้ยังไงครับคือดึงช่วยดึงได้ไหมถ้าเกิดเขาไม่มีแรง
คือจริงๆไม่แนะนำให้ไปกระชากหรือดึงออกมาจากช่องคลอดเนาะก็คืออาจจะรอให้แม่เขาเบ่งออกมาเองแล้วถ้าสมมติแม่เขาเป็นมือใหม่ ปกติในน้องแมวที่เวลาคลอดลูกมาเขาก็จะเลียตัวลูกเนาะเพื่อเอาแล้วก็กัดฉีกพวกเยื่อที่มันหุ้มตัวลูกอยู่
ครับ ครับ
แล้วก็เลียพวกน้ำนะครับเพื่อให้ลูกหายใจได้สะดวกขึ้นแล้วเหมือนเป็นการกระตุ้นการหายใจของลูกด้วยแต่ถ้าสมมติเขาไม่ทำเนี่ยเราอาจจะช่วย ถูช่วยเช็ดช่วยฉีกถุงออกเพื่อให้ลูกเขาหายใจได้สะดวกขึ้นช่วยเอาจุกยางหรือว่าไซลิงครับดูดน้ำออกจากจมูกแล้วก็ปาก
อืม เดี๋ยวก็วันนี้นะครับเราก็พาวันอาทิตย์นะฮะมาหาคุณหมอไข่ตุ๋นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็มีนัดมาอะไรนะครับครั้งหน้า
เอ็กซเรย์ดูจำนวนตัวลูกแล้วก็ดูขนาดเชิงกรานของแม่กัน
เอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ ดูเอ็กซเรย์ดูลูกนะฮะว่าจะมีกี่ตัวนะครับวันนี้เราก็เดี๋ยวพาวันอาทิตย์กลับบ้านก่อนเนาะเราต้องขอขอบคุณหมอไข่ตุ๋นมากครับขอบคุณครับก็ดีใจมากๆเลยครับวันนี้นะฮะวันอาทิตย์เราก็ มีลูกประมาณน่าจะ 3-4 ตัวนะฮะยังไม่แน่ใจเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาอีกรอบนึงมาหาคุณหมอไข่ตุ๋นอีกรอบนึงนะครับที่โรงพยาบาลสัตว์ pet โฮมนะฮะโรงพยาบาลสัตว์ pet โฮมนะฮะก็อยู่เส้นกาญจนานะครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยมาง่ายมากเลยวันนี้เรากับน้องวันอาทิตย์นะครับก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับไปหาพี่วันศุกร์ก่อนแล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้านะครับในครั้งหน้านะครับว่าน้องอาทิตย์นั้นจะมีลูกกี่ตัวแน่ๆนะครับแล้วก็ลูกนั้นแข็งแรงดีหรือเปล่านะครับบ๊ายบาย